สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ เจอกันสดๆนะคะ เป็นเช้าที่สดใสค่ะ วันเสาร์แบบนี้ยายใหม่แล้วก็พี่เป้ค่ะ
อืม ครับท่านผู้ชมฮะ น่าจะครบทั้ง4ภาคแล้วนะ
อ๋อ
คนไทยที่เข้ากราบพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ค่ะ
และพระอรหันตธาตุ
ใช่นะคะ คือเขาไปมาทุกจังหวัดนะคะต้องบอกว่าแต่ละภาคเอางี้ดีกว่านะคะครั้งแรกคือกรุงเทพมหานครนะคะ
เออ ใช่ใช่ครับ
ไปเชียงใหม่ค่ะ
อืม
อุบลราชธานี แล้วก็ตอนนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ อยู่ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลนะคะ 15 จนถึง 18 มีนาคมนี้ค่ะ
อืมใช่ก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีพิธีอัญเชิญนะครับจากอุบลราชธานีนะฮะไปที่จังหวัดกระบี่แล้วก็มีริ้วขบวนที่ไปรับพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยโอ้โหชาวกระบี่เนี่ยไป
ค่ะ อืม ค่ะ เขาบอกว่าอลังการเลยเหรอ
อลังการอลังการคือริ้วขบวนเนี่ยยาวเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
มีขบวนช้างเทิดพระเกียรติ10เชือก
ค่ะ
ขบวนนางรำมโนรากว่า600คน
อืม
นะมีข้าราชการมีประชาชนในจังหวัดกระบี่นะฮะนี่เข้าไปร่วมในขบวนด้วยนะครับ
ค่ะใครที่จะไปสักการะนะคะ คุณผู้ชมค่ะ 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะคะ วันนี้ไปได้วันที่ 16 17 แล้วก็
อืม
18 นะคะ
ครับ
ส่วนวันที่ 18 มีนานะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายค่ะ ก็สักการะได้ตามปกติ แต่ว่าในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ก็คือ 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม จะมีการสวดมนต์นะคะ เสริมสิริมงคืลให้กับผู้ที่เข้าสักการะด้วยนั่นเองค่ะ
อ ม นี่คือนอกจากไปสักการะแล้วยังมีพิธีได้ร่วมกันสวดมนต์ด้วยเพราะว่าตามปกติคนที่เข้าสักการะเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือดอกบัวแล้วก็เวียนเทียน ใช่ไหมเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าเนี่ยถ้าอยากจะไปได้ร่วมสวดมนต์เติมพลังเติมความเป็นสิริมงคลหน่อยเนาะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็ไปร่วมในวันสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
เห็นเขาบอกว่าหลังจากที่ เสร็จสิ้นนะคะ
อืม
วันที่ 19 มีนาคมค่ะ ประมาณ 10 โมงครึ่งนะคะ จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะและพระอรหันตธาตุค่ะ
ครับ
กลับสู่ประเทศอินเดีย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ยังเหลือเวลาอยู่
อาใช่
ภาคใต้ของเรานะคะ จังหวัดใกล้เคียงนะคะ แวะไปได้นะคะ ไปสักการะได้ที่จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ 7 โมงเช้าจนถึง
เออ
3 ทุ่มนะคะ คุณผู้ชมยังไปกันได้อยู่
ครับ
เห็นเขาบอกว่าที่อุบลนี่คือยังไงนะ
ใช่
คนแบบพี่เป้
คนเยอะมากคือจะใช้คำว่ากระแสก็ไม่ผิดอะนะแต่จริงๆอะมันคือใช้คำว่ากระแสเนี่ยบางทีมันเหมือนวาบแล้วก็ดับแต่จริงๆแหละเนี่ยคือแรงศรัทธาใช่เพราะว่าก็ตั้งแต่กรุงเทพ
เป็นแรงศรัทธาเหรอ อ๋อ ค่ะ
คนก็เยอะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วคนแต่ละจังหวัดที่เขารู้ว่าเดี๋ยวจะมาในพื้นที่ฉันแล้ว
อืม
ในภาคฉันแล้วเขาก็เฝ้ารออะ
อืม ก็จริง
นะคือมันมีแรงศรัทธาด้วยบวกกับว่าเนี่ยรอคอยกันตั้งแต่เนาะกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปอุบล
ค่ะ อืม แล้วคือเราไม่ต้องบินไปถึงอินเดียไง
ถูก
นะคะ เขาอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ
อืมที่อุบลนี่คน800,000กว่าคน
โอ้
เยอะมากท่านผู้ชม 800,000 กว่าคน แล้วนอกจากพี่น้องชาวอีสานแล้วนะ คนลาวอ่ะข้ามฝั่งมาไหว้อันนี้ก็เยอะมากเหมือนกัน
เหรอ โอ
เพราะปกติเขาข้ามไปมากันอยู่แล้ว
้ กระบี่ไปกันนะคะ 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
ครับ